ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับผู้ใดรอติดตามงัวงามจากมาโนชญ์ฟาร์มนะครับมื้อนี้เพิ่นกะมีงัวชุดใหม่มาฝากพี่น้องให้ได้เลือกได้ชมคือเก่าเด้อครับเด้อพี่น้องครับกะที่เห็นอยู่นี่กะมีอยู่4ตัวเน้นๆเนาะคัดพิเศษเลยครับพี่น้องเน้นคุณภาพเนาะก็สิมีงัวทองอายุ3โตนะครับเนาะแล้วก็สิมีงัวสาว สวยๆอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่แหละตัวนี้เป็นงัวสาวย่างงามเลยผู้ใดมักตัวยาวๆเนื้อหนังหนาๆนะครับเนาะนี่ตัวนี้ พิกัดของมาโนชญ์ฟาร์มนะครับพี่น้องก็อยู่ที่บ้านสาบัวตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม นี่ ตัวที่เด็ดก็น่าจะเป็นตัวนี้เนาะผู้ใดหางัวงามเนาะก็มาเลือกมาชมเอาครับพี่น้อง ถือว่าพันธุกรรมดีทุกตัวนะครับ นี่เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผมก็ จะพาไปพูดคุยกับทางเจ้าของคอกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับมาโนชญ์ฟาร์มนะครับผมกับพี่กัดนะครับอยู่บ้านสาบัวนะครับตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรนะครับกับ0955485871นะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้นะครับ Facebook มาโนชญ์ฟาร์มฟาร์มันภาษาไทยนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับงัวมาใหม่จะอัปเดตลงตลอดนะครับ
ครับผม
มื้อนี้ก็สิมีงัวแม่ทองนะครับ3แม่เด็ดๆนะครับแล้วก็งัวแม่สาวลูกCYตัวหนึ่งเด็ดๆนะครับผม
ครับผม
ครับกะถ้าผู้ใดเบิ่งบ่คักก็เน้นให้มาชมตัวจริงนะครับเพราะว่าลูกค้า90
ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับบอกว่าตัวจริงสีดีก็ในรูปใหญ่ก็ในรูปนะครับ
แมนครับ
ครับผม
เพราะว่าตอนท้ายเนี่ยงัวอาจจะเป็นสีเหลืองๆในบางช่วงนะพี่น้องแต่ว่าตัวจริงนี่แดงเข้มเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ ครับ
ตัวจริงไอ้ตัวแรกเก๋งเจ้าตัวไหนครับ
เอาตัวนี้ก่อนเลยก็ได้ครับ
เอาตัวงัวสาวนี่แหละครับพี่น้องครับตัวนี้งัวสาว
แม่นครับ ครับ
นี่โอ้หายากได้พี่น้องครับ
ครับ
นี่แหละตัวนี้ลูกของพ่อไหนครับ
เป็นลูก CY096 11 เดือนครับผม
11 เดือนพี่น้องตัวใหญ่แล้วก็ลำตัวยาว
ครับ ครับ สูง 140แล้วครับ
นอก 140เหรอเด้อครับ
ประกัน138ครับ
ครับคือเอกสารใบหลอดน่าจะครบทุกตัว
ครบครับผม
ครบทุกตัวเอาเบิ้งมุมนี่ก่อนนะพี่น้องครับเบิ้งความยาวนะครับเนาะเบิ้งให้เห็นความสมส่วนตัวนี้สูง140เด้อครับ
ครับ ครับ ครับ
แค่11 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
บัวท่านในตีเบอร์นะครับ
ครับ
นอกต่างๆแนวหลังยาวๆเลยเดี๋ยว กะสิท้ายให้เบิ้งชัดๆนะครับพี่น้องนี่หน้าตานะครับ
รู้ไหม
เบิ้งหน้าตรงนะครับพี่น้องครับ แนวหลังนะครับเนาะ
ครับ
นี่นอกต่างๆเบิ้งให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับมุมนี่ ดูแผ่นหลังนะครับเนาะ นี่
ทางนี้เนาะ
นะครับเบิ้งแผ่นหลังเดี๋ยวไว้เบิ้งข้างๆชัด
ครับ ดูไหม
นี่นะครับเดี๋ยวให้ไว้จัดท่าให้ดีๆนะครับนี่เบิ้งมุมนี่พี่น้องบัดนี้เอา CY096 ยืนยกยก
ครับ
เบิ้งมุมนี่ให้เห็นชัดๆหันขวานิดนึงครับเอาตัวนี้เก๋งเปิดที่เท่าไหร่ครับ
ครับ เปิดไว้69,000 บาทต่อรองได้ครับ
69,000ต่อรองเอาอีกนะครับพี่น้องครับ
ครับ ก็เน้นชมตัวจริงครับผม
เน้นชมตัวจริงนะครับผู้ใดมัก
ครับ
ของงามๆนะครับเนาะเดี๋ยวให้เบิ้งทางหน้าอีกชัดๆให้เบิ้งแนวหลังไปน้ำด้วยครับพี่น้องครับนี่
ครับ
ด้านหน้าเบิ้งหน้าตรงนะครับเนาะ
ครับ
นี่
หายากครับCYซุมื้อนี้เอามาก็บ่ค่อยเหลือครับ
แม่นครับนี่ลูก CY096 ด้วยครับพี่น้อง
ครับนอกต่างๆหนามงามครับ
นี่นะครับเด้อ อันนี้ตัวไอ้
ครับ
ทายาทหายากน้ำเชื่องหายากครับพี่น้องตัวนี้
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นเราได้เป็นตัวมาแล้วนะครับเนาะ
ครับ
มาเอาเลยนะครับ
มือน้ำเสือกับบ่มีหรอครับ
เงาหางใหญ่ๆนะครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อเอามาเลือกมาชมเอา
ครับ
เบื้องมุมสูงมุมต่ำตำนี้นี่หายห่วงนะครับอยู่นี่บ่มีครับ
บ่มีตำหนิครับ
ตำนี้อยู่นี่บ่มีนะครับเนาะ
ครับ
เอาเบื้องมุมนี่เห็นชัดๆนะครับ นี่คือเอา เน้นให้ดูมุมนี้ชัดๆเอาเบื้องอีกข้างนึงครับเบื้องท้ายย่างไปพร้อม
ครับ ครับ
เดินลูกเดิน
ดูไหม
นี่ นี่นะครับไว้ใส่ไปครับอันนี้ นี่แหละ โอ้พี่น้องครับยาวครับ นะครับ
ดู
ใส่ไหมอีกครับ นี่
จึ๊บ
นี่เบื้องด้านซ้ายด้านขวาสีคือกันเลยเด้อครับพี่น้อง นี่ โอ้ยางยาวยางเกม นี่แหละเบื้องมุมนี่ชัดๆบ่มีดังนะครับเด้อ
บ่มีด่างครับ แพทหลังแตกๆนอนตั้ง
ตัวนี้เด็ดนะครับ 69,000เองไหมพี่น้องครับ
ครับ
นี่
เอาไปตีเบอร์เอาครับ
69,000เอาไปตีเบอร์เอาสั้นมันเอาตีก่อนดิ
ถ้าว่ามาเอาง่ายตีเอาเองนะครับ
ตัวแรกนะครับเบิ้งชัดๆตัวที่2ครับบัดนี้
ครับ เอาแม่สาวท้องแรกครับผม
เล็บสั้นๆนะครับต่อไปก็สิเป็น
ครับ
งัวสาวทองแรกตัวนี้ก็ต้องบอกว่าอนาคตไกลเลยเด้อครับเด้อ
ครับ
พี่น้องครับบัดนี้ก็จะมาเบิ้งตัวที่2นะครับเด้อเสี่ยวมาจับให้เบิ้งชัดๆแบบนี้แหละครับผมตัวนี้เป็นงัวทองนะครับพี่น้องเป็นงัวสาวทองแรกนั่นน้องเก่ง
ครับ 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 ครับ
ทองก็พอไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวข้องโก้ครับท้องกับ KF31 ได้2 เดือนครับผม
ลูกคองโก้ทองกับKF31
ครับ
ได้2 เดือนตัวนี้โครงสร้างสูงใหญ่เม็ดสีดีแล้วก็โตยาวคือกันหนาคือกัน
ครับ ครับ กระดูกใหญ่ครับกล้ามเนื้อดี
ตัวนี้สูง 145บวกบวก
145 บวกครับ
145บวกบวกนะครับเด้อตัวนี้เขาอายุประมาณจักเดือนน้องเก่ง
ครับ 19 เดือนครับ
นี่ไหมตอนแรกผมก็นึกว่างัวสาวเท่าไหร่ทองนี่พี่น้อง
แม่น เพิ่นผสมแต่น้อยครับเป็นสาสองเที่ยผสมแล้วติดเลย
เอา เดี๋ยวถามราคาให้ก่อนครับตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ครับ เปิดไว้75,000ต่อรองเลยครับ
75,000นะครับลูกคองโก้ทอง
ครับ
KF31
ครับ
เบื้องมุมนี่ที่ผมถ่ายเนี่ยเห็นความสมส่วนก่อนนะครับเด้อ
ครับ
เดี๋ยวจังเบื้องมุมสูงเดี๋ยวผมจะยางให้เบื้องข้างหน้าที่ละจุด
ประกันท้องประกันตำหนิครับผม
ประกันตำหนิให้นะครับเนาะ
ครับ
นี่เด้อ
ครับ
เป็นขอบหัวโบดนี่นะครับเป็นง้อที่ช่วงไล่นี่กว้างคือกันเลยนะครับตัวนี้
ครับ หาบ่ค่อยมีได้ครับอยู่บนชูลูกของโก
ทำงานลูกของโก้นี่แทงงามให้ลูกงามสุดโตได้พี่น้องแต่ว่าโดนๆจะเห็นเทียหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ลูกของโก้เบื้องแนวหลังงามๆนอกตั้งๆหลักจิตได้ความสดนะครับ
หนอกต่างๆเลยครับ ได้สดครับ
เล็บบ่มีปัญหานะครับเด้อพี่น้องนี่จะถ่ายให้เบื้องมุมนี่
ครับ
ตัวสูงใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ใหญ่อยู่เด้ครับในกล่องมันอาจสีน้อยมันคือจะงัวน้อยครับ
สูงทางนี้ แม่นแล้วก็สีแดงเข้มนะครับตัวจริง
ครับ
เป็นงัวที่ค้นหางกับใหญ่นะครับไทยอลังการเลย
ครับ
นี่แนวหลังก็ถือว่ายาวเลยล่ะตำนี้ หายห่วงนะครับพี่น้องครับ ทางนี้น่าจะเห็นชัดแล้วนะครับ เอาไปจอดแล้วก็ได้เก่งดูอีกครั้งนะครับเอาตอนนี้บ่มีดอกพี่น้องครับ
มาลูกมา ครับประกันตำนี้ครับยางสวยๆครับ
เป็นงัวเครื่องนะครับเนาะ
ครับ
นี่เบื้องข้างใส่อีกนิดนึง นี่นะครับเนาะข้างใส่นี่นะครับจอด
ครับ
นี่นะครับด้วยข้างใส่สีคือกันเอาไปจอดได้ก็ได้
บ่มีด่างครับผม
บ่มีด่างนะครับเนาะ
เนื้อไทยบานๆเลยครับ
โอ้โหเชื่อง
ครับ
นะครับ คู่นี้นะครับพี่น้องครับได้ความสดแล้วก็งามพร้อมนะครับเนาะ
ซื้อคู่2ได้3ก็ได้ครับมีราคาพิเศษให้ครับ
2ได้3นี่พี่น้องคู่นี่
ครับ
ถ้าเพิ่นเปิดไว้ตัวนี้69,000ตัวนี้75,000รวมกันกับแสนบ่ถึง150,000ซ้ำไหม
ครับต่อรองได้อีก
แต่ว่าต่อรองได้อีกเป็น2ได้3นะครับชุดนี้ ต่อรองได้อีกนะครับเนาะตัวจริงนี่งามนะครับเด้อ
ตัวจริงงามครับ
ตัวจริงนี่ยังสวยเลยล่ะ
หนาครับ
เพิ่นเลี้ยงจะได้คือเลี้ยงได้เต็มได้นั่นดีเด้ก็ด้วยพันธุกรรมมัน
พันธุกรรมมันนะครับ
แม่น
พันธุกรรมมันดีมันก็
พันธุกรรมมันดี
เลี้ยงง่ายครับ
ครับ ตัวที่3ครับ
ครับเอาเป็นแม่ท้องสองครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้ลูกที่2กับหัวท้องหัวโล้น
ครับ
น่าจะใส่150เท่าไหร่
155ครับ
155อันนี้คือวัดเด้อครับ
แม่นครับวัดให้แล้วครับ
วัดเด้อครับเด้อพี่น้องครับนี่ลูกที่2ท้องพอได้ครับ
ท้องกับ KF31 ได้3 เดือนกว่าครับ
ท้อง KF31 ได้3 เดือนกว่า
ครับ
ตัวจริงนี่ย่างใหญ่เด้อครับเด้อ
ใหญ่ครับ ก็เน้นชมตัวจริงครับตัวนี้ครับ
โครงสร้างใหญ่ได้ลึกพร้อม KF31 ราคาจังฟังเนาะพี่น้องเบื้องหน้าก่อนนะครับนี่เบื้องมุมนี่แหละพี่น้องไอ้เบื้องแผ่นหลังไปน้ำตัวนี้สูง155นะครับ
ครับ ครับ
พี่น้องอาจจะคิดว่ามันสูงหอดอยู่บ่อันนี้เพิ่นวัดให้แล้ว
วัดให้แล้ว
นะครับ นี่นะครับเด้อ
ประกันตำหนิครับผม
ประกันตำหนิได้สิไว้เบื้องอีกข้างหนึงก็ได้พี่น้องครับประกันตำหนิให้นะครับเนาะนี่เบื้องข้างนี้ชัดๆข้างนี้แห่งตัวใหญ่ครับ ตัวนี้น้องเก๋งเปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 69,000 บาทต่อรองได้ครับ
นี่ตัวนี้69,000ไหมพี่น้องครับ
ตัวใหญ่เด้ครับ
ตัวจริงนี่ตัวใหญ่บักคักนะครับเนาะ นี่ตัวจริงนี่ตัวใหญ่บักคักเลย เล็บบ่มีปัญหาดอก
ครับ
69,000
เลี้ยงง่ายๆครับ
นี่เบื้องการถกขาขยับขาตามนี้บ่มีนะครับเด้อ
ครับบ่มีครับย่างปกติครับ
เป็นงัวบดนะครับเนาะ
ครับ
นี่งัวบดหางกับค่อนข้างที่จะยาวเลยทีเดียว
งามครับสมเงินตัวนี้
มุมนี้นะครับเนาะสมเลยแหละพี่น้องครับ69หนึ่งไหม
ครับ
เบื้องชัดๆตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผม นี่หลักหกได้งัวรุ่นตัวบักใหญ่เลยนะครับ
ตัวนี้มันคุ้มเงินมันได้ใหญ่
เดี๋ยวให้เบื้องหลังหลังกับว่ามันหน่อยนะครับไปปีได้แล้วคุณ
เลี้ยงข้าวเดียวก็ได้กินน่องดีก็ไปยากผสมนะครับ
นี่ทับให้แล้วนะครับท้องให้แล้ว
ครับท้องเรียบร้อยประกันท้องประกันตำหนิคือเก่าแล้วครับ
เบื้องมุมนี่ชัดๆพวกชีดพวกอย่างเบื้องเอาได้อพี่น้องเด้อ
งามครับมาเบิ่งตัวจริงอันนี้บอกแล้วครับ
สวยๆเบิ่งตัวจริงตำหนิบ่มีนะครับ
ครับ ไป
นี่ทางคนออกไป ต่อไปก็สิมีงัวเขาอีกตัวนึงตัวแดงแป๊ดเลยพี่น้องครับ
นี่ครับงามครับตัวนี้
มุมนี่
ใหญ่
อ่ะมันจะชัดนี่แหละ
<laughs>
ยืนยกบอกไง
เบิ่งบ่คักจังมาเบิ่งเอาหน้าคอกเอาก็ได้ครับ
ครับผม ตัวต่อไปครับ
ตัวสุดท้ายครับ เป็นงัวท้องคือกันครับ
ท้องแดงเข้มแดงใหม่ด้วยครับตัวนี้พี่น้องแล้วก็โบดจัดนะครับเนาะตัวนี้ก็น่าจะ150เท่าไหร่บู
ครับ ตัวนี้แดงใหม่ๆ 155คือกันครับ
155คือกัน
ครับ
ใหญ่แล้วก็ลึกด้วยครับพี่น้อง
ครับ
ได้ความโบด
เป็น
พี่น้องจำคู่แม่ลูกคลิปก้อนในบ่ที่มันแดงกับสีแบบนี้แหละ
ครับ สีเข้มแม่นครับ สีเข้มจั่งซี้ล่ะ
มีให้ลูกดีแดงเป็ดงามพร้อม
แม่นครับ
บัดนี้เขาท้องก็พอได้ครับ
ท้องกับนิวสติงครับ ได้5 เดือนกว่าครับ
นิ้วสติงหาเดือนลูกได้ครับนี่
ครับ ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้อง
แม่นครับ
นี่นะครับสูง155เพื่อเด้อพี่น้องครับ
155ครับ
นี่หน้าตามีความลึกเลยล่ะครับผม นี่หน้าตาเอาเบื้องแผ่นหลัง
ใหญ่เด้ครับ
ใกล้ๆนี่
มันบ่ทันได้อ้วนปานใด สิวเข้มๆครับ
นี่เบื้องมุมนี่เดี๋ยวจะเบื้องอีกขาหนึ่งสีบ่มีด่างนะครับเด้อพี่น้องตัวนี้เก่งเปิดเท่าไหร่ครับ
ครับ เปิดไว้59,000ต่อรองได้ครับ
นี่59,000หนึ่งแม่ทองกับนิ้วสติงไหมพี่น้องครับ59ทองนิ้วสติงนะครับเนาะ
ครับ
หางยาวๆเลยตัวนี้ เป็นงัวบดทุกส่วนคือกันแหละครับพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งทางนั้น มาลูกไป
แต่สิไว้ให้เบิ้งอีกข้างหนึ่งครับผม
เดี๋ยว
นี่นะครับเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นไว้อีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ
ไปลูกไป เดี๋ยวจังครับ
นี่ให้เบิ้งให้เบิ้งสามตัวนี่นะครับเนาะนี่เบิ้งข้างซ้ายของงัวเบิ้งทายยางไปพร้อมครับนี่ สีข้างซ้ายบ่มีปานบ่มีดัง
อัน
นะครับ นี่นะครับเด้อผู้ใดกะหาอยู่แม่บอกแม่พันธุ์นะครับเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นจัดท่าให้นะครับนี่ประมาณนี้แหละครับผม
ใหญ่ครับ
59ตัวนั้นเก่งเนาะ
59ครับ
59ตัวลองนี่ตัวนี้ตัวจริงบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับ
ครับ สีแดงเข้มครับ
เลือกเอาเบิ้งมุมนี่ชัดๆนะครับ
ครับ
แดงเข้ม ตำหนิบ่มีหยังหรอกครับผม
ครับ
เบิ้งมุมสูงให้น้ำ
คุ้มราคาครับ
นี่
แดงโบดเข้มๆเลยครับตัวนี้
แดงบูดเข้มๆ
มาลูกมา
กะเอาไปจอดเล็กก็ได้ครับผม
ครับ
นี่นะครับเนาะจากมาโนดฟาร์มนะครับนี่สีชัดๆข้างนี้
เดี๋ยวดูจะ
นี่ เอาเบิ้งสูงไปน้ำ
นี่ครับ
เอานี่แหละครับพี่น้องของมาโนดฟาร์มกะมีที่เด็ดมาฝากอยู่เป็นประจำล่ะใครอยากจะได้ง่วงงามนะครับเนาะมาเลือกเอานะครับ
ก็ มีบ่หลายแต่ว่าก็มีเน้นๆมาให้ครับกว่าจะหาได้แบบนี้นะครับเนาะ
ครับผม
มันก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับคุณเก่งครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ